ครับสวัสดีครับ ผู้ที่ ติดตาม กิจวัตรประจำสัปดาห์ วันนี้เราจะ เตรียมอาหาร เพื่อจะลงพ่อแม่พันธุ์ฟักไข่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือมันสำปะหลังที่เราแช่น้ำไว้เจ็ดคืนนะครับ มันสำปะหลังแช่น้ำมันสำปะหลังสดนะแช่น้ำเจ็ดคืน สมลำ มันสำปะหลังนี่สองถ้วยเอ็นพูนนะครับ สองถ้วย สามถ้วยเอ็นพูน ก็อาหารสัตว์ สอง สองขีด แล้วก็ลำหนึ่งถ้วย นะผสมคลุกเข้าเข้ากันนะครับ นี่กาก ขุยมะพร้าวที่เสร็จเหลือจาก ฟักไข่ไอ้ข้าวฝัก เข้ามาคลุกเข้าด้วยกัน อืม ตรงนี้มันสบายใจนะครับเนี่ยเนี่ย ขุยมะพร้าวมันขาดไม่ได้นะมะพร้าวสับ สดแห้งก็ได้ มาแช่น้ำมัน ทำให้อาหารไม่ ไม่อัดแน่นนะครับ เวลามันเปื่อยละลายเนี่ยมันสำปะหลังมันจะ กลายเป็นแป้ง กลายเป็นแป้ง วันนี้ผมจะใส่เยอะหน่อยจะใส่สิบคู่แล้วก็แปดวันเอาออก กำลังเล็กๆนะ เพื่อไม่ให้ มันมีหลายขนาด วันนี้ทำห้ากระมังครับ กระมังนี้จะพิสูจน์ว่า คือโดยปกติมันมันจะมีความร้อนอ่ะ มันสำปะหลังนี่จะมีความร้อนสูง ผมกะกะอุณหภูมิมันน่าจะถึงสี่สิบองศานะ เดี๋ยวจะซื้อ ประหลอดมาไว้วัดความร้อนอยู่ ผมจะหมักไว้สามสี่คืน เอาสี่คืน คืนที่สี่ถึงจะปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไป นะครับนี่ผมผมจะหมักไว้ ให้มันคลายร้อนก่อน ถ้าใส่พร้อมกันเนี่ยผ่านมาไม่ได้เลยครับ ร้อนอบอ้าวโอ้โห ด้วง พ่อแม่พันธุ์เนี่ย มือแทงลงไปนี่โอ้โหฮ้อน ฮ้อนขนาดเลยครับ นี่ระดับอาหารสูงแค่เหนือข้อมือนิดหน่อยครับ ทำ อีห้ากะละมัง โอเค เอาละเรียบร้อย ตอนนี้หมักอาหาร ส่วนผสมแล้ว เติมน้ำ ล้างกันมด ครับคอกเราอยู่พื้นดินนะครับ คอกเราทำติดดินต้องมีถาดรองน้ำนะครับ ถาดรองน้ำแบบนี้ โอเค